พระเจ้าต้องการพระนิพพานเป็นที่ไปเพื่อสุขที่สุดเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าร่างกายนี้มันทำอะไรขึ้นที่ว่าการเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ถ้าจิตใจตั้งตัดสินใจแบบนี้ได้จริงๆด้วยความมั่นใจจริงใจนะ ตอนนี้พระรูปโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะชัดเจนแจ่มใสกว่าเดิมใช่ไหม แต่ว่าถ้าหากว่าจะเจริญให้ดีในตอนต้นก็เริ่มใช้ปัญญาก่อน ใช้ปัญญาจริงๆนั่นคือว่าเห็นว่าโลกนี้เป็นอนิจจังมันเป็นของไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเที่ยง บิดามารดาปู่ย่าตายายเป็นที่พึ่งของเราก็มีความเคารพเกิดมาเพราะอาศัยท่านเป็นเหตุ แต่ว่าก็พึ่งท่านไม่ได้นานท่านก็ตาย ท่านก็แก่ท่านก็ตายสภาพของเราก็มีสภาพเช่นเดียวกัน เพราะการไม่เที่ยงอย่างนี้ถ้าหลงมันอยู่เราก็มีแต่ความทุกข์เราไม่ต้องการ แล้วก็นอกจากจะมันจะมีความทุกข์ในสุดในกระผังเราไม่ต้องการอีก แล้วก็มองตามความจริงว่าโลกมนุษย์ซึ่งเป็นทุกข์อย่างนี้ เราไม่ต้องการมันขอมันมาชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย แต่จากโลกมนุษย์ไปเราก็ไม่ยอมไปเป็นเทวดาหรือพรหม เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ตั้งใจแน่วแน่หลังจากนั้นจับพระรูปโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระพุทธรูปนะ ให้ชัดเจนตามกำลัง ถ้าฝึกใหม่ๆนั่งข้างหน้าพระพุทธรูป ลืมตาเอาแค่ลืมตาดูไม่ต้องเพ่งจนน้ำตาไหลนะ มีหลายรายบอกแม่ฉันเพ่งอยู่แสบตาน้ำตาไหลบอกดีแม่ชอนไม่บินเข้าตา เขาดูแค่จำได้ จำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพท่าน เห็นภาพท่านเลือนไปก็ลืมดูใหม่ แล้วก็หลับตาทั้งสองสามคราวกลับมานอน นอนก็จิตนึกถึงภาพนั้นภาวนาเรื่อยๆไปหลับหรือไม่ภาวนาเลยจิตนึกถึงหายใจรู้ลมหายใจเข้าใจออกก็ได้ แล้วแค่เท่านี้วันหนึ่งวันหนึ่งแต่ตอนเช้าถ้าตื่นลงมาลงนึกถึงนึกถึงภาพพระรูปองค์นั้นได้ไหม ถ้านึกไม่ออกก็จุดไฟได้เปิดไฟดู เห็นแล้วก็หลับแล้วก็ดับไฟนึกถึงภาพพระพุทธรูปเอาแค่วันละสองเวลาสองสามนาทีพอ ใหม่ๆอย่าให้มันเครียดนักทำแค่จิตสบายๆ ให้เห็นว่าจิตจะเฟื่อนเกินไปก็เริ่มอย่าฝืนนะ ถ้าฝืนแล้วไม่มีผล แต่เวลาที่ปฏิบัติจริงๆก็อย่าให้เครียดเกินไปเอาแค่สบายๆรวมความว่าเท่าที่นำพุทธานุสติมาแนะนำกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ถือว่าเป็นกรรมฐานต้นที่มีความสำคัญ พุทธานุสติด้วยแล้วก็อานาปานสติเป็นกรรมฐานทั้งต้นทั้งปลายนะ ขึ้นต้นกับพุทธานุสติเวลาจะจบก็ต้องจบด้วยพุทธานุสติ ถ้าใครทิ้งพระพุทธเจ้ามาอะไรก็เจ๊งเหมือนนั้นเห็นไหม เวลาที่เขาฝึกมโนมยิทธิก่อนจะขึ้นเขาเห็นพระพุทธเจ้าก่อน แต่ขึ้นไปที่นิพพานก็ต้องพบพระพุทธเจ้า จะไปพรหมชั้นไหนไปเทวดาชั้นไหน เราจะไปนรกเปรตสุรกายแล้วก็อาศัยพระพุทธเจ้าหลวงพ่อพระพุทธเจ้าเราต้องถึงท่านทั้งขึ้นและจบ รวมความว่าถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้ามีกำลังใจตามนี้เนี่ยวันนี้ท่านบอกมาแค่นี้ ท่านบอกไม่พูดแค่พุทธานุสติอาตมาก็วนไปวนมาตะบันนั้นครึ่งชั่วโมงแล้ว เพราะไม่รู้จะไปไหนต้องวน แต่วิธีวนก็มีว่าให้เข้าใจ ว่าเวลาที่เราเห็นภาพท่านจับภาพพระนั่ง ออกไปข้างนอกนึกขึ้นมาเอาไกลท่านนอนนอนก็นอนอย่ายุ่ง ท่านจะนอนท่านจะเดินก็เป็นเรื่องของท่าน เราถืออย่างเดียวเห็นภาพภาพพระพุทธรูปนึกขึ้นมาเมื่อไรเห็นเมื่อนั้นนึกมามาเมื่อไรเห็นเมื่อนั้น สำหรับท่านที่ไม่เคยเจริญมโนมยิทธิ อย่าลืมนะภาพนี้เป็นปัจจัยให้ได้ทิพยญาณ ถ้าอารมณ์ชินพอทรงตัวได้เล็กน้อย ถ้าใครพูดอะไรขึ้นทางนั้นเขาพูดถึงบุคคลบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ถ้าเราคิดว่าคนนั้นรูปร่างเป็นยังไงภาพจะเกิดแทนพระพุทธเจ้าทันที ใช่ไหม นี่ปัจจัยนี้เป็นปัจจัยสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เจริญมโนยิมโนยิทธิก็ดี ยิ่งทำอย่างนี้ก็จะใกล้นิพพานมากที่สุด